โอ้ยหาเดี๋ยวไปกันเลยเนาะเอาเอา อันนี้เป็นเท่าแกศกินเลยเท่าแก่จะเก็บเอาเงินเงินกำเงินูนเงิางเงินมีเออเงินหางเงินมีแต่เพื่นบ้านี้เ้าเาได้ไปเลยเข้าไปไปเหงวะอยากันตาเด้

อันนี้ก็เป็นเจ้าของเือนโอ้ยก็โหก็หิวด้วยเอ้ยไ้กันดิจอยด้เริ่มนอยี่ังแล้วเอาเจ้อเลกจอยเรากแล้วเอาแล้วดิ นี่เกิดวิธีเกมขึ้นงานด้ดีเดอเบิรขคันบ่าได้แหลมไปนั่นนะให้เดี๋นั้นวะออเพื่ให้อซดแหลมเดนั้นนะ

ก้ยเป็นคนเก็บเป้เยเก็บหได้อะได้้ก็เอาเงินไปแม่ลายบก้อยดีรวยเงินรวยํำแท้บุก้อยนะ่ยเก็บไปเออจ้ากล่องเสียนี่กล่งง่ายนเจ้ะเออ อเซนัยซายานะงู <coughs> <coughs>